สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนกันค่ะ วัตถุดิบของเราก็มี วันนี้เป็นห่อหมกทะเลนะคะ เราใช้กุ้งปลาหมึก แล้วก็หอยแมลงภู่ กุ้งก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ผ่าเส้นดำหลังกุ้งออก พริกแกงเผ็ดแบบละเอียดวันนี้เราใช้1ขีดค่ะ ใบมะกรูดซอย พริกชี้ฟ้าแดงซอย ผงปรุงรส เกลือป่น น้ำตาลทราย ในส่วนของผักวันนี้เราใช้เป็นโหระพาค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นกะหล่ำปีหั่นฝอยหรือว่าใบยอก็ได้นะคะ ไข่ไก่2ฟอง วันนี้เราใช้น้ำกะทินะคะ เราเตรียมไว้500กรัมค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยวันนี้มะพร้าวอ่อนนะคะ เราใช้1ลูกค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาขูดเนื้อมะพร้าวอ่อนออกก่อนค่ะ ในส่วนของน้ำเราไม่ได้ทิ้งนะคะ เมื่อสักครู่เราเก็บเอาไว้ดื่มค่ะ เดี๋ยวเราขูดเนื้อออกก่อนเลยค่ะ เนื้อที่เราขูดไว้นะคะ เราจะยังไม่ทิ้งนะคะ เราเก็บไว้ก่อน นี่ค่ะ เราจะขูดเนื้อออกนะคะ เราไม่ต้องขูดออกหมดแล้วค่ะ ที่ก้นๆติดนะคะ ในส่วนของฝาเราจะไม่ขูดนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราไปทำการต้มน้ำลวกกุ้งหอยปลาหมึกกันเลยค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดจัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำทั้งกุ้งปลาหมึกหอยลงไปลวกเลยค่ะ ตามด้วยกุ้ง ตามด้วยหอยค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ เราลวกไม่นานค่ะ เดี๋ยวเรามาพักให้สะเด็ดน้ำก่อนเลยค่ะ กะทิค่ะ วันนี้เราเตรียมไว้นะคะ 500 กรัม เราใส่ลงไปเลยค่ะ เปิดแก๊สค่ะ เราใช้ไฟอ่อน เดี๋ยวเราเคี่ยวกะทิกันค่ะ เดี๋ยวเราเคี่ยวกะทิให้เดือดก่อนแล้วเราจะแบ่งส่วนหนึ่งเอาไว้ราดหน้านะคะ กะทิเราเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตักแบ่งส่วนหนึ่งเอาไว้ราดนะคะ จากนั้นค่ะพริกแกงเผ็ดเราใส่ลงไปเลย ใช้ไฟอ่อนนะคะ คนให้พริกแกงละลายก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็คนนะคะให้กะทิกับพริกแกงเนี่ยเขาเริ่มงวดลงนะคะให้น้ำเขางวดลง เราชิมรสชาติกันก่อนเลยค่ะ ว่าพริกแกงที่เราซื้อมาเนี่ยมีความเค็มหรือเปล่า พริกแกงเราไม่เค็มค่ะเราปรุงรสชาติกันก่อนเลยค่ะเดี๋ยวเราใส่ผงปรุงรสนะคะ ประมาณ1ช้อนชา เกลือป่นไม่เยอะค่ะติดปลายช้อน น้ำตาลทรายเราใส่ไป1ช้อนค่ะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้เลยนะคะรสชาติห่อหมกเนี่ยเขาก็จะต้องมีความหอมความเข้มข้นจากน้ำกะทินะคะรสชาติก็เค็มหวานนะคะรสกลมกล่อมจะไม่เค็มหรือไม่หวานจนเกินไป มันได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วนะคะเราจะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะวันนี้เราใช้2ฟองนะคะ แล้วคนให้ไข่ไก่ แตกค่ะ เริ่มข้นแล้วนะคะ เนื้อมะพร้าวค่ะที่เราขูดไว้ใส่ลงไปเลย ของทะเลที่เราลวกไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้พริกแกงนะคะเขาน้ำเขานี่งวดลงกว่านี้นะคะ เราใส่ใบมะกรูดซอยลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้โรยหน้านิดนึงค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ เริ่มแห้งแล้ว เราใส่โหระพาลงไปเลยค่ะ โหระพาเราใส่หมดเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาก็จะเหี่ยวลง เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย เราปิดแก๊สแล้วเดี๋ยวเรานำไปใส่ลงในมะพร้าวอ่อนกันเลยค่ะ เราจะค่อยๆตักนะคะ ใส่ลงในมะพร้าว เกลี่ยๆข้างล่างให้เขาเต็มพื้นที่นะคะ เสร็จแล้วเรานำไปนึ่งกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะนำมะพร้าวลงไปนึ่งเนี่ยซึ้งเนี่ยเราต้องตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เอามะพร้าวลงไปวางเลยค่ะ เราใช้เวลานึ่งเนี่ยประมาณ 3-5 นาทีแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดฝาดูกัน ปิดไว้เลยค่ะ ครบ 5 นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวมาราดหัวกะทิกัน กะทิค่ะที่เราแบ่งไว้ ใบมะกรูดซอยค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงซอย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ